บุญใหญ่มหากุศลขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวชทอดถวายณวัดหนองสี่เหลี่ยมตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีกำหนดงานวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันที่สิบตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาแห่กฐินรอบหมู่บ้านสนุกสุดมันกับรถแห่ทีมงานอมรเทพมิวสิก
เรียนไม่จบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเราหรือจากที่น้อยรีบย้อนก่อนเขาเข้าป่าเสียเราเขาเก็บเงินฟังผ่อนพักผ่อนกลางวันร้องเพลงดังล้านฟาดกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้าน
เวลา สิบห้านาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็น
ตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติตัญจรัง
วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีถวายองค์กฐินสามัคคี กลางวัน สนุกสุดมันกับวงดนตรีลูกทุ่ง ใบตอง มิวสิก
สองเบบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมไม่ฟังอินเลีย ไอ้มีน้ำไปเบบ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 เพลงผมคนวิบวับวิบวับผู้หญิงยังชุดเรามาสับ ยังชอบผมหมดแล้วปั๊บ ไอ้มีน้ำไปเบบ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 
ประธานอุปถัมภ์คุณอรินรดา ธนกรชยานนท์พร้อมครอบครัว ประธานการจัดงานฝ่ายสงฆ์พระอธิการสายฝนชาคโร รักษาการเจ้าคณะตำบลไผ่เขียวเขตสอง เจ้าอาวาสวัดหนองสี่เหลี่ยม สนับสนุนการจัดงานโดยผู้ใหญ่อำนวยทู่บูชา อย่าลืม วันที่ สิบ และวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุน สร้างศาลาธรรมสังเวชทอดถวาย ณ วัดหนองสี่เหลี่ยม ตำบลบ่อยาง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี
บุญของกฐินสุขใจไพลินยิ่งใหญ่ ประเพณีไทยกำหนดเอาไว้อย่างดี กฐินทุกวัดพุทธบัญญัติทุกปี เลิกงามยามดีหลังออกพรรษานี้ทั่วกัน